ที่นี่ไม่ใช่เขาใหญ่แต่คือสุพรรณบุรี มาพักผ่อนชิลๆได้ทั้งครอบครัวบอกเลยว่าคุ้มกว่าเนี้ยไม่มีอีกแล้วออมอยากแนะนำที่นี่มากวันนี้นะออมพาครอบครัวมาเที่ยวที่สุพรรณบุรีและคือที่นี่คือคุ้มมากที่เดียวมีทั้งที่พักคาเฟ่และบรรยากาศคือชิลอ่ะทุกคนดูดิคือโอบล้อมไปด้วยทะเลสาบแล้วก็สวนดอกไม้พูดมาตั้งนานที่นี่คืออิสรี Natural Resort อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงจากกรุงเทพแล้วครั้งนี้ออมจองมาเป็นห้อง Family Suite ก็คือจะมีสองห้องนอนสองห้องน้ำแล้ววิวเขาจะเป็นพาโนรามาทุกหลังแบบนี้เลยทุกคนคือสวยมากอยากบอกว่าที่นี่นะสิ่งอำนวยความสะดวกคือครบครัน ไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องนอนคือระดับโรงแรม ห้า ดาวเลยทุกคนคือนอนสบายมาก ของใช้คือครบครันไม่ว่าจะเป็นเซตอาบน้ำไดร์เป่าผมมินิบาร์ถ้าไม่ได้ก็คือ Wi-Fi สมาร์ททีวี ห้าสิบห้า นิ้วนอนดู Netflix ฉ่ำๆแล้วห้อง Family นะก็จะมีอ่างน้ำใหญ่ๆแบบนี้เลย นอนแช่น้ำชมวิวคือดี แล้วยังไม่หมดห้อง Family Suite ก็จะมีห้องกินข้าวแบบนี้ด้วย ยังไม่พอขออวดต่อทุกคนดูวิวที่พักดิคือมันสงบเสร็จแล้วก็คือถ่ายคอนเทนต์ได้ทุกมุมอะบอกตามตรงว่าถ้าใครอยากมาพักผ่อนที่ใกล้ๆกรุงเทพนะออมขอแนะนำที่นี่เลย คือมันต้องมาแล้วทุกคนไม่รู้จะอวยยังไง แล้วใช่ค่ะครอบครัวออมคือไม่ออกไปไหนแล้ว ก็คือสั่งอาหารเข้ามากินในที่พักเลย แล้วที่นี่เขาทำอาหารอร่อยด้วยนะทุกคนกินข้าวไปชมวิวไปคือแบบดีอะครั้งเนี้ยออมพาครอบครัวมาที่เนี่ยออมรู้สึกว่าเหมือนได้ใช้เวลากับครอบครัวแล้วคือมีความสุขมากอะทุกคนโอเคคืนนี้ขอหลับก่อนตื่นเช้ามาคือมีอาหารเช้านะจ๊ะราคานี้คือรวมอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วแล้วอาหารเช้าก็อร่อยอีกแล้วทุกคนเขาจะมีให้เลือกนะระหว่างข้าวต้มทะเลกับ American breakfast สามารถเลือกได้ตามที่ชอบได้เลย กินข้าวเช้าไปชมวิวไปคือสวย และใช่ค่ะยังไม่จบเท่านี้หลังจากกินข้าวเสร็จออมก็พาพ่อแม่มาเดินย่อยกันหน่อยบรรยากาศคือดีมากอะทุกคนมีทั้งวิวทะเลสาบแล้วก็สวนดอกไม้ให้เดินเล่นแบบนี้เลยบอกเลยว่าคุณพ่อคุณแม่ของออมนะคือชอบมากเอาจริงป้าใครที่อยากพาครอบครัวมานะออมคือแนะนำเพราะว่าที่นี่นะคือสงบแล้วก็ครบครันทุกอย่างจริงๆ ที่นี่ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สองพันสี่ร้อย บาทต่อคืน แต่ยังไม่จบคือตอนนี้เขามีโปรโมชั่นลดไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกห้องราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทต่อคืน ราคานี้ออมบอกเลยว่าคุ้มมากทุกคน และสถานที่แห่งนี้นะเขายังให้เช่าเป็นสถานที่จัดงานแต่ง music event และก็ถ่ายพรีเวดดิ้งก็ได้ ใครที่อยากพาครอบครัวมาพักผ่อนใกล้ๆกรุงเทพหรือพาตัวเองมาพักผ่อนใกล้ๆกรุงเทพนะออมแนะนำที่นี่เลยเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงจากกรุงเทพเท่านั้นทุกคนมากันเยอะๆนะทุกคนออมบอกเลยว่าดีและคุ้มค่ามาก